สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะทั้งสองสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะก่อนที่เราจะไปเข้านะคะการคำนวณนะคะในคลิปแรกนะคะ เรามาดูผลรางวัลก่อนนะคะผลรางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สามหกเจ็ดสามสามหกนะคะข้างบนออกสามสามหกนะคะแล้วก็ข้างล่างนะคะออกสองหนึ่งนะคะต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าในงวดนี้นะคะในชุดสรุปของเรานะคะก็ไม่ผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่แอดทำการคำนวณให้นะคะ ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะคะก็มีสูตรเข้ามานะคะ แล้วก็หลุดนะคะสูตรหลุดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเราอ้างอิงนะคะสูตรเก่านะคะโดยเฉพาะข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยสูตรเก่าเนี่ยที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะชนที่แปดกับศูนย์นะคะแอดก็เดาถูกนะคะแค่หลักร้อยนะคะว่าแอดเนี่ยชอบที่สุดนะคะหลักร้อยนะคะคือคือสามถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าแอดเนี่ยวางหลักร้อยไว้นะคะที่สามนะคะเน้นไปที่สามนะคะเสร็จแล้วเนี่ย อ่า พอมันมาออกแบบเบิ้ลหน้าแบบนี้นะคะก็ทำให้นะคะพลาดโอกาสนะคะตัวที่แอดจับคู่ชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าหวยแพรหรือว่า เป็น ตัวเลขนะคะที่อ่า สามตัวบนนะคะจะไม่มีคู่ชุดนะคะที่จับเบิ้ลนะคะก็ทำให้เราพลาดไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในงวดนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันใหม่นะคะตัวเลขเนี่ยแอดจะนำเสนอนะคะสูตรที่ไม่อ้างอิงสูตรเก่านะคะสำหรับงวดนี้นะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่คิดว่าพักก่อนก็พักได้นะคะแต่ว่าถ้าคนไหน ยังจะสู้ต่อเราก็มาสู้ไปพร้อมๆกันนะคะ งวดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะคะที่แนวทางที่ให้นะคะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆนะคะอ่า ได้ถูกรางวัลกันนะคะแต่ว่าก็ มีสมาชิกนะคะที่บางคนเนี่ยเขาเอาไปวิ่งนะคะชาวต่างชาติเนี่ยก็เห็นคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าเขาเอา อ่าจากตัวนี้นะคะที่แอดให้น่ะเป็นวิ่งตัวเดียวนะคะ สองสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วลงให้สามสูตรเนาะชนกันที่สามเนี่ยสองสูตรเขาเอาไปวิ่งเนี่ยก็ทำให้เขาได้ตังหลายแสนเหมือนกันนะคะเอก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าจากการวิเคราะห์นะแอดก็บอกอยู่นะคะว่าสูตรนี้เนี่ยสามเนี่ยแอดชอบส่วนตัวนะสามารถเอาไปวางนะที่หลักร้อยนะคะแล้วก็หลักหน่วยได้นะคะแต่ว่าเน้นไปนะคะที่หลักร้อยนะคะสามนะคะก็ ถือว่าออกมานะคะสามถึงสองตัวนะคะเพราะว่าออกสามสามหกเนาะในงวดนี้เนี่ยเราจะมาตามต่อสูตรนี้กันนะคะแต่ว่าต้องเน้นย้ำว่ามันเป็นสูตรเก่านะคะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ย จะนำไปใช้ก็ต้องพิจารณาก่อนนำไปใช้นะสูตรที่เข้ามางวดที่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต้มนะคะก็จะมีแต้มสองตัวบนก็เข้านะคะแต้มสองตัวล่างก็เข้านะคะแต้มสามตัวบนก็เข้านะคะ ก็จะมีเป็นอ่า ชุดดับสามตัวบนนะคะก็ยังเดินอยู่นะคะแล้วก็ อ่าเลขเด่นนะคะเด่น ล่างเทียบชนสองสูตรระยะยาวนะคะก็เข้าคู่ชุดอ่าสองหนึ่งนะคะ แล้วก็เด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนสองสูตรระยะยาวนะคะก็เข้าคู่ชุดสามหกนะเดี๋ยวอาจจะอ่าแล้วก็หวยแพรนะคะที่เข้ามานะคะอาจจะทยอยลงสูตรที่ อ่าเข้าให้ก่อนนะคะส่วนสูตรที่เหลือเนี่ย เพิ่มเติมนะคะแอดก็จะทยอยลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะคนไหนอยากได้สูตรไหนนะคะก็คอมเมนต์ไว้แต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าอ่าต้องใช้เวลาในการระยะเวลาในการหานะคะก็อย่าเร่งแอดนะคะแต่ว่าให้พิมพ์มาไว้เนิ่นๆนะคะเพราะว่าแอดเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะก็ จะรีบทยอยลงให้นะคะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการหาสูตรนิดนึงนะคะฉะนั้นอยากได้สูตรไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้นะคะ เรามาดูนะคะสำหรับคลิปแรกนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่าสิงหานะคะเรามาดูนะคะแอดจะลงเป็นเลขวิ่งชุดนี้ให้ก่อนนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ยเดินมาสิบเก้างวดนะคะสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่มานะคะร้อยหน่วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสี่สี่หกนะคะ วิ่งที่หกนะคะมาที่หน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย วิ่งที่สามนะคะ ออกที่สามสามหก ก็มาทั้งร้อยสิบเลยนะคะแต่ว่าไออันนี้เป็นสูตรร้อยหน่วยนะคะก็ถือว่ามานะคะที่หลักร้อยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลัก พัน หลักร้อยสิบบนสิบล่างสามครั้งหน่วยล่างสามครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเก้าครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งและบวกข้างที่แปด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะ เลขวิ่งนะคะร้อยหน่วยนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะ ก็คือเจ็ด เจ็ดนะคะมาที่ร้อยหน่วยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าก่อนที่แอดจะลงสนามจริงเนี่ยแอดก็ต้องไปรวบรวมสูตรนะคะรวบรวมสูตรที่เข้านะคะแล้วก็วิเคราะห์มาก่อนแล้วนะคะอันนี้ วิเคราะห์ให้คร่าวๆก่อนนะคะสำหรับเลขเจ็ดในงวดนี้นะคะแอดมองว่านะคะ มีโอกาสมาได้นะคะระหว่างร้อยกับหน่วยนะคะแอดเลือกไปนะคะที่ร้อยไว้ก่อนนะคะสำหรับเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินต่อนะคะแต่ว่าไม่ได้การันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ชอบส่วนตัวนะคะในงวดนี้ งวดที่แล้วชอบส่วนตัวสามในงวดนี้เนี่ยหลักร้อยเนี่ยชอบอยู่สองตัวนะคะแต่ว่า ยังไม่ตัดสินใจว่าชอบตัวไหนที่สุดนะคะก็เจ็ดเนี่ยจะอยู่ในหลักที่แอดชอบนะคะในหลักร้อยนะคะสำหรับเจ็ดในตัวนี้นะคะฉะนั้นอ่าก็มาวิเคราะห์กันแบบนี้ไว้ก่อนนะคะส่วนเพื่อนๆจะชอบเจ็ดไหมเนี่ยในสามตะบนงวดนี้นะคะก็ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูนะคะสองสูตรที่สองนะคะสถิติสิบเก้างวด อันนี้เป็น วิ่งนะคะที่ร้อยสิบหน่วยนะคะมาได้ที่ร้อยสิบหน่วยนะคะวิ่งที่สี่มาที่ร้อยกับสิบนะคะงวดที่แล้วเนี่ยวิ่งที่สามนะคะ ออกสามสามหกนะคะก็มาที่ ร้อยกับสิบนะคะ สูตรเราจะใช้หลัก แสนหลักหมื่นหลักพันร้อยบน สิบล่างหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่สอง สามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองนะเท่ากับสามนะ เราจะได้นะเลขวิ่งตัวเดียวนะคะในงวดนี้นะคะ ในสูตรที่สองนะงวดที่แล้วเป็นสูตรที่ อ่า สองนี่แหละได้ที่สามนะคะ ฉะนั้นสามเนี่ยจะมาอีกไหมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะแต่ว่า อ่าแอดเนี่ยยังไม่อ่า แอดยังไม่นะคะยังไม่เลือกนะคะปักเลือกที่สามนะระหว่างสามกับเจ็ดเนี่ย ถ้าจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะถ้าแอด วิเคราะห์ให้นะคะแอดเลือกไปที่เจ็ดไว้ก่อนค่ะส่วนสามเนี่ยก็ ถ้าเพื่อนๆชอบสามารถเลือกไปได้นะคะอันนี้ก็แค่วิเคราะห์คร่าวๆก่อนค่ะยังไม่ได้ตัดตัวใดตัวหนึ่งทิ้งนะคะแต่ว่า ถ้าถามระหว่างสองตัวนี้เนี่ยชอบตัวไหนระหว่างเจ็ดกับสามเนี่ยแอดชอบที่เจ็ดมากกว่านะคะฉะนั้นอันนี้ก็เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมานะคะเลือกตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ คลิปแรกนะคะของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเป็นเลข วิ่ง บนตัวเดียวนะคะสองสูตรเก่านะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะอ่าพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ